สวัสดีค่ะ ช่อง namaoy chanel นะคะ วันนี้เราก็จะมาดูตัวช่อง YouTube ของเรานะคะ ว่าผ่านกฎที่เราจะพร้อมสร้างรายได้กันไหมกฎของ YouTube ก็จะต้องมี หนึ่งพัน คนติดตามนะคะ แล้วก็มีชั่วโมงการดูครบ สี่พัน ชั่วโมงหรือ สองแสนสี่หมื่น นาทีค่ะ เราก็จะมาลองเช็คกันนะคะ ว่าของเราผ่านกฎกันหรือยังค่ะ วิธีการเช็คง่ายๆนะคะ ผ่านมือถือค่ะ เราก็โหลดแอป ยูทูป สตูดิโอ นะคะ นี่ค่ะ หน้าตาก็จะเป็นตัวสีแดงๆฟันเฟืองนะคะ เมื่อเรากดมาแล้ว กดโหลดมาแล้ว เราก็กดเข้าไปได้เลยค่ะ นี่นะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มันก็จะลิงก์กับช่อง YouTube ของเรานะคะ เราก็จะมาเช็คว่าผู้ติดตามครบ อันนี้ผู้ติดตามครบแล้วนะคะ หนึ่งพันสองร้อยสาม คนค่ะ เราเหลือแค่จำนวนการรับชมนะคะ ว่าจะถึง สองแสนสี่หมื่น นาทีไหมนะคะ เราก็จะเข้าไปกดที่ตรงนี้นะคะ อ่า Analytics ค่ะ กดคำว่าเพิ่มเติมนะคะ ดูเพิ่มเติม นี่ค่ะ เราก็จะเข้ามาเจอหน้า จะมีเวลาในการรับชมนะคะ ตรงนี้ค่ะ อัน อันทางล่างนี้นะคะ แล้วก็คลิกเข้าไปเลยค่ะ จิ้มเข้าไปเลยค่ะ เราก็จะมาเจอเนื้อหานี้นะคะ เราสังเกตตรงลูกศรตรง ยี่สิบแปด วันล่าสุดนะคะ เราต้องเปลี่ยนให้สถานะนะคะ จิ้มไปเป็นตลอดอายุค่ะ นี่ นี่นะคะ ก็จะแสดงเวลาในการรับชมเป็นนาทีทั้งหมดของเรานะคะ ตลอดอายุที่มีคนรับชมนะคะ สองแสนสามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ นาที ใกล้แล้วนะคะ ใกล้ครบแล้วนะคะ ค่ะ วันนี้เราก็มาบอกวิธีง่ายๆแค่นี้ก่อนนะคะ